เจาะประเด็นการตลาด e-sport ที่หลายแบรนด์มองข้ามนะครับ มันคืออะไร แล้วมันจะช่วยสร้างโอกาสใหม่สำหรับธุรกิจได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ก่อนจะไปดูสาระของเราในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่องของ ANGA Mastery กันเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดอัปเดตเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์กันนะครับ เราพูดถึงเรื่องของตัว e-sport นะครับ ว่ามันจะมาลิงก์กับการทำการตลาดออนไลน์ของหลาย ๆ แบรนด์กันได้ยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่า e-sport เนี่ยมันย่อมาจาก electronic sports นะครับ หรือว่าการที่เราเนี่ยมีการแข่งขันกีฬาที่อยู่บนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับ และที่สำคัญเนี่ย e-sport ในตอนนี้มันยังถูกบรรจุเข้าไปที่โอลิมปิกเกมส์แล้วก็บรรจุเข้าไปที่เอเชียนเกมส์อีกด้วยนะครับทุกคน ทีเนี้ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย e-sport มันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบไกลตัวหลาย ๆ คน โดยเฉพาะเนี่ยคนที่อาจจะอายุเยอะนิดนึงนะครับเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจครับว่าจริง ๆ แล้ว e-sport เนี่ยมันมันเอามาช่วยอะไรกับ marketing เขาได้บ้าง แต่วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง เพราะมันเป็นโอกาสที่หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขายังไม่เห็น แต่ e-sport เนี่ยมันเติบโตได้ไวมาก ๆ ครับทุกคน เรามาเริ่มต้นจากการแข่งขัน e-sport คืออะไรก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันก็คือเป็นกีฬาดิจิทัลประเภทหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างแบบง่าย ๆ เลยเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีการแข่งขันในเรื่องของการเล่นเกม Counter Strike นะครับ หรือว่าจะมีแบบ Overwatch Dota นะครับ หรือว่า League of Legends นะครับ ก็เป็นเกมยอดฮิตที่เขามักจะจัด e-sport กัน แต่ว่าถ้าเกิดเข้าถึงคนได้มากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของ e-sport ของ อาร์ โอ วี นะครับ ก็คือแบบ อาร์ โอ วี เนี่ยมันมีมาเป็น สิบ ปีแล้วครับทุกคน ผมเองก็เป็นคนที่เล่น อาร์ โอ วี เช่นเดียวกัน แต่ว่า e-sport เนี่ยมันเพิ่งมีแค่ประมาณช่วงแบบ สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา คือเขามีนักแข่งเขามีคนที่เล่นเกมเนี่ยค่อนข้างจะจริงจัง แล้วก็กลายมาเป็นตัวแทนระดับประเทศเนี่ยในการไปแข่งขันในระดับของโลก แล้วชนะกลับมาที่บ้านเราเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่มันน่าภาคภูมิใจมากๆ ทีเนี้ยเราเห็นโอกาสเนาะจากเรื่องเนี้ยเพราะว่าคนที่เล่นเกม โดยเฉพาะเกมที่เป็นเกมออนไลน์นะครับ หรือว่า อาร์ โอ วี หรือว่าเกมมือถืออะไรพวกเนี้ยมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆปีเลย แล้วพวกเนี้ยครับเขาก็มีกลุ่มฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงด้วย เอาจริงๆผมเองเนี่ยก็เคยเชียร์ในการแข่งขัน อาร์ โอ วี เช่นเดียวกัน ก็คือแบบเออเราเชียร์แบบเราดูแบบสตรีมมิ่งแล้วเขาก็แบบแข่งขันกันในระดับประเทศนะครับ อันนี้ก็แบบเฮ้ยมันสนุกมากๆนะครับ แล้วก็มันกลายเป็นว่า e-sport ในตอนนี้มันไม่ใช่เพียงแค่แบบสิ่งที่แบบการแข่งขันเรื่องคำว่าเกมเพียงอย่างเดียวครับ มันไม่ได้แคบละ มันกลายเป็นการแข่งขันในระดับที่มอบความบันเทิงให้กับคนที่ดูด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่ติดตาม คนที่เป็นแฟนคลับ หรือคนที่เป็นแบบคนเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะมีแบบตัวละครหรือว่าจะมีคนที่แอบเชียร์อยู่ ทีเนี้ยเราเห็นโอกาสแล้วหรือยังครับว่าในเมื่อกลุ่มของฐานแฟนคลับ หรือว่ากลุ่มของคนที่ติดตาม หรือว่ากลุ่มของคนที่เล่นเกมเนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในตอนนี้ครับมันก็จะเริ่มมีหลาย ๆ แบรนด์ใช่ไหมครับที่เริ่มเห็นโอกาสของการใช้ e-sport marketing เนี่ยในการผลักดันแบรนด์ของตัวเอง ไม่ว่าจะรูปแบบไหนหรือว่าเป็น industry ไหนก็แล้วแต่ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วทำไมแบรนด์เหล่านั้นเนี่ยเขาถึงเลือกที่จะมา invest หรือลงทุนกับ e-sport marketing อย่างแรกเลยเนี่ยคือมันเป็นโอกาสในการเข้าถึงคนรุ่นใหม่ ๆ ครับทุกคน โอกาสในการเข้าถึงคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำว่าโซเชียลมีเดียเพียงอย่างเดียว แต่เราจะต้องดูด้วยนะว่าคอนเทนต์ประเภทไหนที่มันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ e-sport ถือว่าเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่มอบความบันเทิง และยังสามารถสร้างกลุ่มการมองเห็นที่กว้างมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆเนี่ยให้กับแบรนด์ได้อีกด้วย สองเลยเนี่ยคือเป็นเรื่องของทัศนคติแล้วก็มุมมองที่มีต่อ e-sport ในประเทศของเราครับที่มันเป็นในด้านดีมากขึ้นอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าคนเล่นเกมเนี่ยมันอาจจะไม่เอาไหน คนเล่นเกมเนี่ยอาจจะแบบเล่นเกมไปแล้วมันแล้วมันยังไงอะลูกคือมันแบบว่ามันก็แบบทำมาหากินสิลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ใหญ่ในวันนี้เริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ย e-sport เนี่ยสามารถสร้างบ้าน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเนี่ยให้กับ pro player ที่เล่นเกมเก่งๆ เป็นแบบตัวระดับ top ๆได้เลยนะครับเงินที่เขาได้อะมันไม่ใช่เงินที่มาจากสปอนเซอร์หรือว่าเงินที่มาจากการชนะการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังเป็นเงินที่ได้จากการที่ตัวเองอ่ะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในด้าน e-sport อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนักแข่ง e-sport ก็ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ประเภทหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งนะครับจากสถิตินะครับของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่า ดีพานะครับเขาก็ได้ระบุว่าอุตสาหกรรมเกมและ e-sport ไทยในปีที่แล้วนะครับปี หกหก ที่ผ่านมาเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ซึ่งถือว่าเติบโตได้มากที่สุดในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเทียบในอุตสาหกรรมของ digital content แล้วนะครับธุรกิจของ e-sport เนี่ยคอนเทนต์ประเภท e-sport เนี่ยสามารถสร้างรายได้เป็นสัดส่วนเนี่ยสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับถือว่าเยอะมาก ๆ เลยครับทุกคน อีกข้อหนึ่งที่มันสำคัญมาก ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้ใหญ่ที่เป็นแบบคนในครอบครัวเราอย่างเดียว แต่มันเป็นในระดับของมหภาคครับทุกคน คือระดับของแบบ government หรือว่าแบบรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีการส่งเสริมเนาะเรื่องของตัว e-sport ไทยเนี่ยให้มันเติบโตมากขึ้น คือนอกจากที่จะไปบรรจุในเกมการกีฬาแข่งขันแล้วเนี่ยมันยังถูกสนับสนุนแล้วก็ถูกผลักดันออกไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะมี Impact มากๆถามว่ามี Impact ถึงเลเวลไหน ก็ลองคิดดูว่าตอนนี้มีบางมหาลัยนะครับที่เริ่มใช้คำว่า e-sport เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนของในบางคณะเรียบร้อยแล้วด้วย อีกอย่างหนึ่งทุกคนที่มันแบบสำคัญมากๆนะครับ คือก่อนหน้าเนี่ย e-sport มันก็บูมแล้วใช่ไหม แต่ที่มันบูมไปมากกว่านั้นครับ คือการทำ personal branding ของคนที่เป็นนักแข่ง คืออะถ้าทุกคนแบบยังยังมองไม่เห็นภาพนะครับ ลองไปถามคนที่เล่น อาร์ โอ วี ดูว่ารู้จักคนนี้ไหมรู้จักทีมนั้นไหมนะครับ คนแต่ละคนมี character ไม่เหมือนกันด้วยนะครับยูทูบเบอร์ที่มาจากคนที่เป็นแบบนักแข่งนักเล่นเกมแบบที่มีฝีมือมากๆเนี่ยแบบยอดวิวต่อคลิปเนี่ยสี่แสนห้าแสนวิวต่อคลิปเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆ นอกจากได้รายได้จาก YouTube แล้วเนี่ยได้รายได้จากสปอนเซอร์ ได้รายได้จากการแข่งขันเกมด้วย และบางคนได้รายได้จากการเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมนักแข่งในรุ่นถัดๆไปด้วย ขอยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลย อาร์ โอ วี เนี่ยก็จะมีแบบทีมที่เก่งมากๆ อย่างเช่นแบบเบคอนไทม์บุรีรัมย์หรือมีทีมอีกอื่นๆนะครับซึ่ง ทีมเหล่านี้ครับเขาไม่ได้เพียงแค่ปั้นคนขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้มาเป็นแบบนักแข่งที่เป็นแบบ pro player ในการเล่น อาร์ โอ วี เพียงเดียว แต่เขายังปั้นคนข้างในให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในด้านต่างๆ มีการรับงานในส่วนของแบบเฮ้ยการรีวิวเกม การรีวิว skin ใหม่ๆ หรือว่าการที่เป็นแบบรับรีวิวให้กับธุรกิจรับเติมเกมต่างๆด้วย ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับการที่เขาไปแข่งเกมเพียงเดียว คือเขามีฝีมือ และเขาก็มี character ด้วย เขาเลยกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในด้านของ e-sport ไปโดยปริยายครับทุกคน ทีนี้เรากลับมาในเรื่องสำคัญของเรานะครับว่าแล้วในมุมของแบรนด์หรือว่าธุรกิจเนี่ยจะหยิบคำว่า e-sport เนี่ยมาเล่นในเชิงของการตลาดได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าก็ไม่ใช่ทุกเกม ไม่ใช่ทุก e-sport และไม่ใช่ทุกๆนักแข่งนะครับที่เหมาะกับแบรนด์ของเรา เราอาจจะต้องเลือกก่อนนะครับว่าเฮ้ยแบรนด์ของเราเนี่ยเหมาะกับเกมประเภทไหน คนที่เล่นเกมนั้นน่ะเป็นกลุ่ม target ของเราหรือเปล่านะครับบางเกมเนี่ยมันมี range ที่กว้างมากตั้งแต่แบบเด็กแบบยังเรียนไม่จบไปจนถึงแบบวัยทำงานอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยก็เชื่อว่าพอมันมีมาเป็น สิบ ปีเนี่ยมันเข้าถึงคนได้กว้างมากๆ หรือบางเกมเนี่ยเขาเป็นเกมแบบเกมคนรุ่นใหม่เลยเกมแบบของคนที่ต้องมีเวลา หรือบางคนเป็นเกมของคนที่ไม่มีเวลาก็จะไปเหมาะกับเกมของคนวัยทำงานนะครับมันก็จะต้องเลือกดูครับทุกคนว่าเฮ้ยแบรนด์เรามันเหมาะกับอะไรกันแน่ พอเรารู้แล้วนะครับว่าแบรนด์เราเนี่ยอาจจะเหมาะกับกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษเนี่ยเราก็เริ่มอาจจะจับตลาดกลุ่มนี้ เราเลือกเกมที่เหมาะสมสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกมดังกล่าวเนี่ยมีการจัดแข่งขันนะครับมีการจัด e-sport เกิดขึ้นเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยอาจจะมีการสปอนเซอร์นะครับเพื่อสร้างแบรนด์ awareness ให้กับกลุ่มคนที่เล่นเกมนี้ ให้มันกระจายแล้วก็เข้าถึงคนได้มากขึ้นนั่นเอง การสปอนเซอร์ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งแล้วขึ้นโลโก้ หรือว่าการสปอนเซอร์ตัวเนื้องานเลย หรือว่าจัดมันขึ้นมาเลยนะครับ อย่างเช่น เครือข่ายอย่าง เอ ไอ เอส เองนะครับ ก็มีการจัด e-sport นะครับให้กับหลาย ๆ เกมเช่นเดียวกัน เพราะเขาต้องการจะผลักดันในเรื่องของคนในทุกๆ generation นะครับว่าเฮ้ยการเล่นเกมการเป็น e-sport เนี่ยมันก็ต้องใช้แบบใช้ Data แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่โอเปอเรเตอร์เจ้าใหญ่อย่าง เอ ไอ เอส เนี่ยเขาหันมาจับกลุ่มของ e-sport เนี่ยก็ถือว่าเขามาถูกทางเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับเราอาจจะหยิบจับ character ของคนบางคนเนี่ยให้เหมาะกับแบรนด์ของเรา แล้วมันก็กลายไปเป็น influencer marketing ได้เช่นเดียวกันนะครับขอยกตัวอย่างแบบคนที่แบบเราเห็นเขาบ่อยๆเนี่ยก็คือแบบถ้าเป็นใน อาร์ โอ วี เนี่ยก็จะมีแบบคนสตรีมเมอร์กายหงิดนะครับเขาก็จะแบบมีการแบบรับสปอนเซอร์ในเรื่องของแบบรีวิวเกมใหม่ๆ หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับเครื่องดื่มบางประเภทนะครับหรือว่าเป็นแบบให้กับแบบเรื่องของอุปกรณ์gadget ต่างๆ ในการเล่นเกมนะครับอันนี้ก็ถือว่าในกลุ่มแบรนด์เหล่านั้นนะเขามาถูกทางแล้วเพราะว่าเฮ้ยกลุ่มเขาคือคนที่ดูกายหงิดกลุ่มเขาคือคนที่เล่นเกมเดียวกับกายหงิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกอินฟลูเอนเซอร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยสรุปแล้วนะครับ e-sport เนี่ยมันก็ถือว่าเป็น เกมการกีฬานะครับที่เติบโตได้เร็วมากๆ ที่นำพา marketing หลากหลายรูปแบบเนี่ยเข้ามาในบ้านเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสปอนเซอร์ e-sport การจัดงาน e-sport นะครับหรือว่าการรับอินฟลูเอนเซอร์ของแบบคนที่เป็นสตรีมเมอร์หรือว่าคนที่เป็น pro player ต่างๆ คือมันมีหลากหลายรูปแบบมากๆ แต่ e-sport ก็เช่นเดียวกันกับการตลาดประเภทอื่นครับ เข้าใจกลุ่มลูกค้าของเรา แล้วมันเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของเราหรือเปล่า ถ้ามันใช่เราก็ลอง invest กับมันดู แล้วดูว่า return มันเป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะพบว่าแบรนด์ของคุณจริงๆ แล้วเนี่ยอาจจะเหมาะกับ e-sport marketing ก็ได้ หรืออาจจะเหมาะกับ influencer ที่อยู่ในวงการเหล่านี้ก็ได้ นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องมองด้วยนะครับว่า e-sport หรือเกมเหล่านั้นเนี่ยหรือคนเหล่านั้นเนี่ยเขาสะท้อนความเป็นตัวตนของแบรนด์ของเราหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าเราจะแบบเฮ้ยเห็นคนนี้ดังมากๆเลยแล้วเราแบบ invest ไปกับเขาแต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าใจว่ากลุ่มคนที่ติดตามคนคนนั้นอะเขาตรงกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับก็จริงๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบทุกแบรนด์จะต้องไปศึกษาแล้วก็research กันเพิ่มเติมนะครับยังไงก็คิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้รู้จักคำว่า e-sport marketing ไปมากขึ้นนะครับจากคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าเราจะเลือกใช้ e-sport marketing influencer marketing หรือการ sponsorship เนี่ยอย่างถูกต้องและเหมาะกับแบรนด์และก็ธุรกิจของเราด้วยนะครับ